ตอนนี้จังหวัดนครราชสีมาได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามมรดกโลกของยูเนสโกนะครับหลังจากที่โคราชจีโอพาร์คหรือว่าอุทยานธรณีโคราชได้รับรองให้เป็นอุทยานธรณีโลกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับมีดินแดนแห่งเขาเควสตาและก็ฟอสซิลที่ถือเป็นจุดเด่นสำคัญซึ่งคนในพื้นที่ก็คาดหวังกันว่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและยกระดับเศรษฐกิจในชุมชนได้ครับคุณพจนีสายกระจ่างพาไปดูความสวยงามของพื้นที่สามมรดกโลกตอนนี้พบว่ามีโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวที่เรียกว่าวงแหวนสามมรดกโลก
ความสวยงามของแนวเทือกเขาเควสตาโคราชหรือลักษณะภูมิประเทศแบบเขาอิโต้กว่า ยี่สิบ แห่งที่เกิดขึ้นเป็นแนวตลอดในอำเภอสีคิ้วและอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาคือลักษณะเด่นทางธรณีวิทยาของโคราชจีโอพาร์คโลกซึ่งถือเป็นมรดกโลกเพียงแห่งเดียวที่มีลักษณะภูมิประเทศสวยงามที่เกิดจากการยกตัวของชั้นหินเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ดินแดนแห่งเขาเควสตาและฟอสซิลแลนด์ถือเป็นจุดเด่นของโคราชจีโอพาร์คเพราะนอกจากลักษณะภูมิประเทศของเขาเควสตาแล้วยังเป็นแหล่งรวบรวมบรรพชีวินหรือแหล่งขุดค้นพบฟอสซิลเลี้ยงลูกด้วยนมสิบสกุลที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นฮิปโปอุรังอุตังหรือฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์อายุ สิบหก ล้านปีและไม้กลายเป็นหินที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
เราก็เลยชูเรื่องของฟอสซิลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะเป็นลำดับแรกนะฮะแล้วก็ ไม่มีที่ไหนของจีโอพาร์คโลกนะที่มีความโดดเด่นหรือว่าชูเรื่องสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะเป็นความโดดเด่นนะครับเหมือนกันกับเควสต้าก็เหมือนกันนะครับเราเป็นจีโอพาร์คโลกแห่งเดียวนะที่ชูเควสต้าไม่มีที่ไม่มีจีโอพาร์คโลกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แห่งนะที่ชูเรื่องนี้นะฮะมีแต่เรานะครับเพราะฉะนั้นเราถึงแตกต่าง
โคราชจีโอพาร์คโลกได้รับการรับรองจากยูเนสโกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วและทำให้จังหวัดนครราชสีมามีมรดกโลกสามแห่งหรือยูเนสโก Triple Heritage คือจีโอพาร์คโคราชผืนป่ามรดกโลกเขาใหญ่และพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชซึ่งถือเป็นแห่งที่สามของโลกที่มีพื้นที่สามมรดกโลกในเมืองเดียวทำให้เกิดความตื่นตัวของคนในพื้นที่รวมถึงภาคธุรกิจและเอกชนที่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ดินแดนสามมรดกโลกของไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งในระดับจังหวัดระดับประเทศและระดับโลก
ความพยายามในการที่จะสร้างเส้นทางสามมรดกโลกนะคะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะเป็นเรื่องของถนนการทำถนนหนทางเพื่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับพื้นที่สามมรดกโลก ก็มีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่า คือความพยายามในการที่จะต้องใส่ในเรื่องซอฟต์แวร์หรือ humanware ลงไป เพราะว่ายิ่งถ้าเราบอกว่าเราอยากยกระดับให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ให้โคราชรู้จัก ให้คนทั่วโลกมารู้จัก เราก็ควรจะทำให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรทุกระดับ
การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยววงแหวน สาม มรดกโลก ที่จะจัดเป็นรูทการท่องเที่ยวระยะทางกว่า สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบ อำเภอ ตลอดเส้นทางจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมรดกโลกของจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แหล่งเขาเควสตา โดยในอนาคตจะมีการก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์ค เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และให้คนในชุมชนพื้นที่มรดกโลก ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และต่อยอดการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้เกิดในท้องถิ่นของตัวเอง พจนีใสกระจ่าง ThaipbsEsan รายงาน